สวัสดีครับ ลุงหมาย มื้อนี้ก็ จะมาคั่วเนื้อครับ ตอนแรกเนี่ยครับ อาหารมื้อเย็นครับ คั่วเนื้อแบบ แซ่บๆ บ้านเฮาครับ บ่มีหยังหลายก็คือพริกขี้หนูแห้ง หอม มีตะไคร้ ใบมะกรูด ต้นหอมครับ ใส่บักเขือจักหน่อยครับ แล้วก็มีถั่วจักหน่อย แล้วก็มีชูรสนิดนึง แล้วก็มีรสดี มีน้ำปลา แล้วก็มีน้ำปลาร้านิดนึงครับ แต่บ่มีหยังหลายครับ ก็ทำต่อไปครับ
มาเบิ่งขั้นตอนต่อไป
ตำตะไคร้ครับ ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดบ้านเฮาคือใบมะกรูดเวอร์ว่ะ คือกันเขาว่า นี่ใบมะกรูดใส่แล้วก็ตำโขลกไปครับ ให้มันละเอียด ตำตะไคร้ให้ละเอียด แล้วก็ใส่เกลือจักหน่อย
มันมีโอ้โห วุ้นเส้นอยู่ในตู้เย็นน่ะ หนูว่านึ่งเอา นึ่งเก็บมีฝาซึ่งแล้วฝาซึ่งเนี่ยไว้มันเป็นหม้อ
ครับ ตำบักพริกแล้วก็เฮาก็มาคั่วบักพริกหอมจักหน่อยครับ พริกหอมจักหน่อย เฮาจะค่อยใส่เนื้อครับ คั่วครับ หอมหอม จะค่อยเอาเนื้อใส่ คั่วไปให้มันหอมหอม พอแต่พริกหอม หัวหอม หอมหอมแล้ว เฮาก็เอาเนื้อลงใส่ครับ ครับ เนื้อลงไปครับ คน คั่วไปเรื่อยๆจนกว่าเมื่อสิเปื่อยๆจักหน่อยครับ คั่วเนื้อจ้า โอ้ คั่วให้ น้ำเนื้อออกแล้วครับหอมๆมันก็ปรุงรสครับคือ ก็ใส่ น้ำปลาร้ามันนัวนิดนึงครับ นิดนึงครับนิดนึง แล้วก็ ใส่รสดี เครื่องซ้อนครับ ชูรสช้อนหน่อยนึงครับ
ผงนัวใส่หลายแซ่บหลาย
ผงนัวครับผงนัวใส่แล้วแซ่บหลาย น้ำปลา ช้อนหนึ่งครับ ครับโอเคครับครับนี่ครับเดือดแล้วครับ ก็ใส่ ผักลงไป ครับ
เขือใส่ไว้บักผักหอม ก็บักเขือสุก เขือกับเนื้อมันใส่พร้อมแซ่บแล้ว
ไปนี้ก่อนครับ ตอนนี้แล้วกัน ใส่ต้นหอมลงไปครับ สีสัน จะได้กินเนื้อข้าวเหนียวแซ่บๆครับ นี่แหละครับ น้ำมกจังน้อย จับ น้ำปลานิดหนึ่งครับพอดีมันจืดๆนิดหนึ่ง
น้ำมันเค็ม มันเค็ม
ครับ ประมาณนี้นะครับ
แบบนี้
แล้วก็
มันเค็มหลายมื้อ
เราอยากหอมๆสักหน่อยแล้วก็ ใส่เพียสักเครื่องซอยครับ
โอ้ยพนัยขี้แล้วมันคือน้ำขี้เนาะ
ประมาณนี้ครับ
เค็มมันเค็มมาเป็นอาทิตย์แล้วแหละ ใหญ่อยู่เนี่ยตังตัวอยู่พ่อ
ใส่ ต้นหอมลงไป
ก็ไปโดดเลย
ใส่ผักกะเพราลงไป
ยาย
ครับ
อยากให้มันมีดำก็น้อยก็เอาเลือดมาใส่
ก็ต้องดำแล้วนะจำเนื้อพอแล้ว
เออ
บ่ได้ออมเนาะ คั่ว ใส่ผักกะเพรา
อย่างว่าบาด
ยังวะ ซิมเบิง
นี่ครับ สีสันครับ ซิมจังสีเดี๋ยวผมมีซ่อนนะ เอาสีเลยเนาะ
ซิมโหลดซิมเบิงซิมเบิง
ครับ
นัวบ่ โอเคบ่โอเค
แซ่บครับแซ่บแน่
พร้อมเสิร์ฟ
ปล่อยหัวนะถูก
ครับ
ปวดโป๊ะ
มามาพี่น้องมา
ปลาตัวใหญ่หนึ่งวะ
นี่แหละครับ
ตัวใหญ่อีหลี
งามเนาะ
ออมเนื้อบ้านเฮา นี่แล้วข้าวสวยเอ้ยข้าวเหนียวฮ้อน
คุยกันที่ล่ะ บ่บังบ่
เอาบ้างครับ ไม่ได้ไปซื้อเมื่อไหร่
มาครับมาทุกแล้วครับ กินข้าวพี่น้อง หัวเนื้อ
เหรียญถือ
นอนมา มามากินด้วยกันแซ่บๆ เออตอนเนื้อ
ยกคำยังไงโอเคก็ ปาก
นัวนัวนัว
อืม รุ่นเราเห็นเขาแล้วเราเห็นผิดไม่ไหว
มีแอดมินไง
ฮะ
มีแอดมิน
บอก เอาตัดต่ออีกบอก มันในรุ่นนี้พ่อลูกเราผู้ใดบอกคุย
เดี๋ยวรุ่นคนมันทะละค่ำ
โอ้บ่แม่นบอกคุย
เคยไงล่ะ
คนสารคาม
นะครับเลยครับ
ฮะ
พ่อได้เลย
เคยตั้งมาเลย
เดี๋ยวตั้งประเทศลงนึง
อร่อยอร่อย
พ่อที่หนัก
เออเอาคนก็นักคืออันมันมีเหรียญที่กันเนาะ
โอ้ยหลายครับเฮ็ดมันมีว่าละ
นี่ประเทศ
อันนี้มันแบนหาไว้แล้วก็ยังไง
ครับเรียบร้อยแล้วครับทำนี่นะครับ กินกับเนื้อไปแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับสวัสดีครับ